สวัสดีครับ
อุ้ยปลาดุกใหญ่น้องภู
ต้อง ต้องซื้อของเล่นมารีวิว
น้องภู
อ
แทน
น้องภูปลาดุกใหญ่แนมแนมอยู่แถว
า วันนี้น้องภูมาไหนครับวันนี้มา
โอ้ มา
ปราสาทศีขอ
ภาษาสีขอเราวันนี้เราจะมาวัดอาหารปลากัน
ครับ โอ้ นี่ครับ
อุ้ยมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆ
มันมาแล้วระวังแย่กะกินนั่นเห็นในตอนที่ถูก
นี่แน่ปลาดุกมันอยู่นี่อยู่ใต้
อันนี้เป็นสระนะครับ ใช่ไหมเนาะ โอ้ ปลาหลายคัก
สานี้สานี้มีปลาดุก
อืม ครับ
ด้วยนะครับมาเลย
เอาเอาเหนียวตัวนี้
หวานเลยเพิ่นว่า
มันกำหลาย
โอ้
โอ้ต้องเอาให้ปลาดุกหน่อย
เออ
นี่ปลาดุกมันอยู่ทางไหน
กัน
แต่ก่อนหลายนะ
ใช่ครับ
มันไปไสเบิดอะ
นี่มันอยู่ทางทางใต้
น้ำลด อืม
ใต้นี่
มาคราวก่อนหลายแรง นู่นปราสาทนู่นสวยครับปราสาท
แม่แล้วพวกที่ให้ปลาดุกลองกินขนมปังนะ
เออ คนมาเที่ยวด้วย
ฮะอู้
ต่างชาติก็มีนะครับ
ปลาดุกปลาดุกพอหมดแยงเลย
เออ ไหปลา
ปลาดุกเป็นราชาเว้ย
โอ้โฮ
ปลาดุกเป็นราชาสิบอกให้
มันเป็นราชานะ ราชาปลาดุก
เฮ้ยนี่ปลาดุกมัน
โอ้ ตัวใหญ่นะ
เกือบว่างับได้เว้ยโอ้ปลาดุกงับได้อีกแล้ว
โอ้
เกือบหัวแบนเว้ยปลาดุก
อืม
ผุนไม่ต้องผุนแน่มีบ่
ปลาตะเพียนบ่ตัวใหญ่เนาะ แต่กี้มันตัวใหญ่อยู่เดะ
ปลาตะเพียนสาเฮาก็บ่มีแล้ว
ไปเลย
โอ้ โอ้ ปลาสวายใหญ่
มาแล้วก็สิลองวันนี้พ่อหมูบัวก็สิกินวะ
อืม นี่
เออคือไปเลี้ยงปลาน้องเฮาแหละ
เออ
ใช่แต่แต่อุ๊ยแต่เขาขายเลยนี่ มันมาเหมือนในนาเฮาไว้
เออ บ่
นาเฮาค่ะก็ซื้อมาคือกันนั่นล่ะ
ว้ายโอ้ยต้อง
น้องภูแตก
มันต้องนั่งพื้นแล้วเว้ย
ร้อนเนาะ แดด
นั่งขี้นก
แดดร้อนร้อนยังร้อนอะ นี่ สิมันไปไสล่ะ โอ้ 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 แย่งกันกินเลย
ไม่คันมันแยงกิน
อืม
มันกะสิ
ไผ
ขอเอาแผ่นหลายๆก่อน
มามา หลายหลายอะ
ขอแผ่นหนึ่งแล้วก็
ยังบ่ทันมา ว่าปกติหลายกว่านี้นะ คราวก่อนมาหลายแรง
ดี ไอ้ว่าหามาเป็นแบบนี้เลย
หรือว่าไปอยู่ทางอื่นเบิดล่ะ
โอ้ยอย่าให้มันเทื่อละแผ่นก็พอแล้วอุ๊ยมันกระเด็นใส่แม่
น้อง น้องว่าสีเงินที่ที่เราแผ่นมันจางมาได้
อืม
แย่ เอาไปเลย
เอามาเลย
อย่าแยกกันไหน
เออ
ไม่หลายแผ่นทั้งไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้สุดท้ายเราได้ทำแยกกัน
เออ
เดี๋ยวจะเอาให้อีก
บอกไปหา
มันหิวอะ
บอกป้านดีมัน
โอ้ยเพิ่นปลาอิหยัง
โอ้ป้าใหญ่เรื่อง
เออ
สะสะใหญ่ป้านี่นาสิมีป้าสลามมาบ่
เออ ว้าย ปลาฉลามมันมาจั่งใด
อยู่พู้นมันบ่มีปลากินมันตอดสิเห็นตัวน้อยบ่ตัวใหญ่
น้องพูดเจอของแถกว่า
ปลาฉลามมันอยู่แต่ในทะเลนะ
เราก็สิบอกให้น้องพูดเจอของแถกว่า
อ้อ
ว่าสลามโตใหญ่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 เอาพุ่น
ส่ำใด อยู่ อยู่ไสซั้น
ตัวใหญ่แรง
เห็นมันในติ๊กต็อกยูทูบ
อ๋อ ใน TikTok โอ้ อาจจะอยู่ในทะเล
สโนบอลเรนดาวนาตีที่ที่มันร้องเพลงบนตรง
อ๋อนี่มันร้องเพลงซี้ ปลาฉลามมันร้องเพลงอะ
โอ้เขาร้องเพลงเอง แล้วปลาสลามมันก็กระโดดงับป้า
อืม อู้ ตัวใหญ่แรงตัวใหญ่
มึงอยากเจอดีบ่เอาอาหารไปเลยของมึงนี่คือขนมปังอิ้วเหงื่อแตกเว้ย
เออ เอาไปเลย ถ่ายตัวใหญ่ อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวจะให้เลยหลายๆแฟนจังหน้า
เออ มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว ขนาดแดดร้อนร้อนยังเหงื่อแตกร้อนอะ
ไม่ให้สองแผ่น
อ่า ใส่ไฟเลยตัวใหญ่จั่งมา เออ โอ้ เห็นบ่มันมาแล้ว
เดี๋ยวนะเงินที่ละสอง
เอา ตัวใหญ่
ว้าย
สิบ่กินน่ะ
โอ้ ตัวใหญ่แรง
ของป้า
อุ๊ยขยะปลิว
อ้าวหล่น ขยะ ขยะ เก็บขยะดีดี
อย่าลงไปเด้อ
เออ ถ้าน้องภูลงไปมันกินน้องภูเลยเดะนั่น
บ่อย่างบ่ตายพอดี
มันว่าจะเป็นขนมปัง ฮะ
บ่ยังว่าซั้นเอามาเก็บไว้ดีดีสิกิน
โอ้
เหลือสองอันสุดท้าย
สามอัน
สามอันน่ะ
โยนลงไปเลยสามอัน
เอาไปเลย
โยนลงไป
ชู พู้นเสร็จเลยตัวใหญ่
ว้าว
โอ้ย
เสร็จเลย
โอ้ ตัวใหญ่แรง
มันแย่งกันเห็นบ่เอาตัวนี้
เอามา เอามาของครู
เอาอาหาร เทลงนี่เลยจั่งเห็นปลาเร็ว เทลงนี้ เออ ให้ตัวน้อยกินแหน่ ตัวใหญ่อิ่มแล้ว
เฮ้ยมันทองไงแล้ว
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เราผู้ชมเห็นทองยังมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำนี่
เออ
โอ้ยเหี่ยหมดแล้วลูก
อา
มันบ่เหี่ยลงเหี่ยมาทางแม่แน่นี่ปลาดุกมันอยู่ทางแม่
แม่กะบอกไง
เออ
ว่าขยับมาทางนี้
เออถือไปหมดแล้วขี้หนู
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้ แล้วมี
เอาปลามันปลามันสี
หม้องให้นั่ง
สีสีนกปะนี่
เอา
เออ
เอา
โอ้ ปราสาทกำลังสวยเลย แดดส่องมานอน ถ่ายรูปบ่
คน คนมาหลายแห่งกัน
ถ่ายรูปดีกว่า
เออ
ปลาดุกนั่นไงปลาไป
ว้า
บ่ยัง
บ่ยังอะดอก
ประเทศไทย
ถูกหนาวอะ
ตึกหนาว
เออเดี๋ยวซื้อมา ปลาตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มันมาแย่งกินตรงนึงอะ
ปลาตัวหนึ่งพัดน้ำขึ้นมา
เออมัน
แล้วพอนะ
มันจะหายมันบ่ได้กินตรงนึงอะ
เดี๋ยวสีโยนไปไหมันมันจังหวะได้เฮ็ดอีก
เออ
เอาไปเลย
โยนให้มันนะแบ่งมันกินนะเออ
แล้วก็นี่
อืม
กะฟังนี่
เออนั่นๆๆมันมาอีกแล้วมันสิมาก่อกวนอีกแล้วเดะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ยกถุงค่า
เพิ่น เออมัน
อาหารของมึงกันเลย
มันอารมณ์เสียบ่ได้กินมันมาก่อกวนหมู่เลย
ให้ฟังเพลงก่อน
เออ
กับฟังคุณ
แต่ละเพียนกันหลาย
พ่อวานนะมันนี่
บ่ให้น้องภูให้คนเดียว
เอาเท่เหมือนเลยเลยนี่
เทเบิดเลย เออ จับถุงไว้
ตอนนี้ทางนี้เยี่ยมทางนี้
เออ
เอาถุงมาถุงมา
เบิดจ้อย อย่าไปเช็ดหน้าไปล้างมือ
แล้วก็ไม่ใช่
ไป ถ่ายรูปไป
ลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเลยวันนี้น้องภูก็ลาไปก่อนมาให้อาหารปลาแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า